สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับผม Game Style Me และเมริโอดัสนะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวละครเนาะที่เป็นหนึ่งตัวละครเรียกบอสนะครับซึ่งเขามีความสามารถนะครับในการเรียกบอสเทาหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าผมพูดไปแล้วเนาะว่าตัวที่เรียกบอสเทา 100% นั่นก็คือ เจอริโก้ฟ้านะครับซึ่งเจอริโก้ฟ้าตัวนี้เป็นเจอริโก้ limited 1 ปีเหมือนดัสมานเขียวทุกประการเลยเนาะ ก็นี่นะครับสำหรับเจอริโก้ฟ้าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่เจ้า ค่าความสนิทก่อนเนาะค่าความสนิทเนี่ยก็จะกินอาหารหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วพออัพเต็มก็จะได้ดาบเจริโก้ไปด้วยอันหนึ่ง โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ จอกนะครับจอกเนี่ยเขาจะใช้จอกมารเนาะเจริโก้นะครับใช้จอกมาร โอเคต่อมานะครับไปดูที่แฟชั่น ซึ่งแฟชั่นนะครับแฟชั่นของเจริโก้ก็จะเหมือนกับดัสมานเขียวทุกประการเลยนะครับก็คือต้องมีเจริโก้ตัวนี้สีฟ้าจะได้ชุด UR นะครับเมื่อทำเป็น UR และก็นะครับไปซื้อดาบเล่มนี้นะครับที่ใส่อยู่ก็คือดาบเล่มนี้ไปซื้อเอา30เพชรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ผมเนาะผมอันนี้นะครับสวยนะสวยมากๆเลยนะครับก็ไปซื้อเอา30เพชรและคุณก็จะได้เอฟเฟกต์นี้นะครับเอฟเฟกต์3ชิ้นจะได้เอฟเฟกต์เรียกบอสเทา 100% นะครับเดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเรียกบอสเทายังไง 100% นะครับ ปึ๊บก็กลับมา โอเคพอครบ3ชิ้นนะครับจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาตรงนี้เอฟเฟกต์ถุงตรงนี้นะครับจะเขียนไว้ว่าจะสามารถเรียกบอสเทา 100% นะครับเมื่อลงเปอร์เซ็นต์ครบเนาะจะเกิดบอสเทา 100% โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียด skill กันเลยเนาะซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าที่มารีวิววันนี้นะครับค่าความสนิทไม่เต็มและเลเวล60เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเจริโก้ตัวนี้ก็มีหน้าที่แค่เรียกบอสเทาเท่านั้นเนาะไม่ได้เอาไปลง PVP หรือว่า PVE นะครับเพราะว่า มันก็เอาไปใส่ช่อง 4 แค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียด skill นะครับ skill แรกเนี่ยก็สร้างความเสียหาย 200% นะครับเป็นเวลา2 turn และสร้างเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับอีก2 turn จะระเบิดสร้างความเสียหาย 100% เนาะ โอเค พอเป็นเลเวลที่2นะครับ 240% แล้วก็เป็นเวลา1 turn นะครับสร้างความเสียหายระเบิดเนาะเอฟเฟกต์ระเบิดเป็นเวลา100%นะครับ
興奮もするさ。
เท่อยู่นะ โอเคต่อมานะครับสร้างความเสียหาย 400% ให้แก่ศัตรูนะครับ1เป้าหมายแล้วก็ติดสถานะระเบิดนะครับ จะทำให้ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 100%
興奮もするさ。
พอเป็นเลเวลที่2กับเลเวลที่3เนี่ยจะติดแค่1 turn นะครับแต่พอเป็นเลเวล1เนี่ยมันจะติด2 turn นานกว่าเนาะ โอเคมาดูกันที่ skill ต่อมานะครับ skill ที่2เลเวล1จะสร้างความเสียหาย 180% นะครับแล้วก็ลดความสามารถเกี่ยวกับทางด้านเลือดลงนะครับ15% เลย โอ้หมุนเฮอริเคนนะครับสวยเนาะซึ่งความสามารถเกี่ยวกับทางด้านเลือดเนี่ยจะลดแม้กระทั่ง Max HP นะครับ HP อะไรประมาณนี้เนาะจะลด ทำให้ตัวละครของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบางลงเยอะนะครับ โอเคต่อมานะครับเลเวลที่2สร้างความเสียหาย 180% และลดความสามารถทางด้านเลือด2 turn 15% เช่นเดิมนะครับเพิ่ม turn มา
諦めろ。
เฟียวนะ ต่อมานะครับ สร้างความเสียหาย 300%และเป็นเวลา 2 turn นะครับ ที่จะลดความสามารถเกี่ยวกับทางด้านเลือดลง 30%เนาะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกมา 15%นะครับ แล้วก็มีความแรงถึง 300%เลย ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูที่เอฟเฟกต์เนาะ จึ๊บ
諦めろ。
หมุนฮอริเคนโคตรเท่ไอการลดความสามารถทางด้านเลือดเนี่ยมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบางลงเยอะอยู่นะ โอเคนะครับ ต่อมา ultimate เนาะ ultimate เนี่ยจะเหมือนกับเจริโก้เขียวนะครับซึ่งตัวเจริโก้ฟ้าตัวนี้ก็เป็นเจริโก้ SSR เหมือนกัน แต่ว่าคงไม่มีใครปั้นแล้วเนาะ โอเค ก็เจ้า ultimate นะครับจะสร้างความเสียหาย 560%นะครับ และเป็นเอฟเฟกต์สบันนะครับ cri damage 2 เท่าเนาะ
軽く仕留めてやる。
นี่หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าเจริโก้ตัวนี้มีเอฟเฟกต์หน้าตา skill เป็นยังไงเนาะเพราะว่าเจริโก้เขียวเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับ มีมานานแล้วต่อมานะครับก็เป็น ultimate ประสานเนาะ 640%นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สบัน2เท่าเนาะ cri damage 2เท่านะครับ
それブリリアントデトネーション。合議チェインスラッシュ。
ก็เท่ใช้ได้นะครับแต่เป็นเอฟเฟกต์ที่เห็นนานแล้วเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันที่ของสวมใส่เนาะผมบอกตามตรงว่าชุดนี้เจริโก้สวยมากๆเลยนะครับเป็นชุดหิมะเนาะเป็นตัว limited นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้เรียกบอสเทาแบบ 100%ส่วนเอกลักษณ์ของเจริโก้นะครับ เอกลักษณ์ของเจริโก้ฟ้าตัวนี้ก็คือ เพิ่มอัตรา cri rate ของพวกพ้องนะครับ และก็รวมถึงตัวเองด้วย 5%นะครับ เมื่อใช้ skill ก็จะสำหรับลง PVE เนาะก็เพิ่ม cri เพื่อนนะครับ เพื่อนๆออก skill เนี่ยก็จะได้ cri เพิ่มอีก 5%ตัวเองออก skill ก็ได้ cri เพิ่ม 5%นะครับ stack สูงสุด 10 stack เลยเนาะลงใน PVE เนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่า PVP เนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึง 10 stack แล้วก็อาจจะตายก่อนเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันที่ของสวมใส่กันต่อเลยนะครับ ของสวมใส่นะครับก็สำหรับสายที่ไม่ได้เอาไปลง PVP นะครับก็เน้นแค่โจมตี 4 ป้องกัน 2 หรือว่าเลือด 4 ป้องกัน 2 นะครับเพื่อใส่แบบใส่เอาไปลงช่อง sup เฉยๆเนาะเพื่อเอาไว้เรียกบอสเทานะครับแต่สายที่ลง PVP เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น โจมตี 4 cri damage 2นะครับตรง option ตรงนี้ก็จะเป็น cri damage เนาะ cri damage นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ตรง stat เนาะก็คือป้องกันป้องกันแล้วก็เลือดแล้วก็เลือดนะครับปกติปกติเลยเนาะจอริโก้สายโจมตี4 cri damage 2นะครับแต่ว่าที่ผมใส่เนี่ยเป็นโจมตี 4 ป้องกัน2เนาะเพราะว่าจะเอาไปลงแค่ช่อง sup เฉยๆนะครับ โอเคครับของก็ขอแนะนำไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวตัดไปดูที่ PVE อย่างเดียวเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงแค่ PVE อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเจริโก้ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ลงแค่เรียกบอสเทาแล้วก็เจอ skill ของเขาเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการลง PVP เท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่ามาใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งเข้านะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือ global อาจจะลงได้แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแค่เลเวล60 ก็เลยไม่เอาไปลงเนาะขออนุญาตด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย โอเค แล้วตัดมาอยู่ใน PVE ของเจริโก้ฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในการลงดันจอบเพื่อเรียกบอสเทา100%เนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ดันแรกกันเลยนะครับ ก็เจริโก้ฟ้าเดี๋ยวผมทดสอบเธอโดยการเอาไปลงในทีมด้วยเนาะ จะมาทดสอบนะครับว่าเจริโก้ฟ้าเนี่ยเขาออก skill ฉลาดไหม โอเค เดี๋ยวเธอนี้จะกด auto ไปเลยนะครับ ว่ามาดูเจริโก้ว่าจะมีประสิทธิภาพในการฟาร์มได้ไหม จริงๆเนี่ยเธอก็ไม่เหมาะสำหรับการฟาร์มเลยนะครับ เพราะว่า skill ของเธอก็เป็น skill เป้าเดียวหมดเลย ก็จะให้เดอะแบกลอสเวนนะครับมาแบก ส่วนเจริโก้ฟ้าตัวนี้นะครับ ชุดของเธอเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใส่เจริโก้ทุกตัวเนี่ยจะทุกสีนะครับ จะใส่ได้กันหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับ ก็อยากใส่เป็นเจริโก้อื่น ก็เอาชุดนะครับ ไปใส่ให้เจริโก้อื่นพร้อมดาบและทรงผมนะครับ ก็จะทำให้เรียกบอสเทา100%เหมือนกันเนาะ ปึ๊บ กิวทันเดอร์ตั้งป้องกัน <laughs> ก็ทืบเจริโก้เราเฉยเลย <laughs> โอ้ดูดิ ปึ๊บ โอเค เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของเจริโก้ตัวนี้จะทำให้เพื่อนๆของทีมเราเนี่ย เมื่อออก skill นะครับ จะได้คิริเพิ่ม 5%เนาะ ก็เอาไปลงเพิ่มคิริ 5%ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ากด auto เนี่ยเจริโก้ก็จะตีเดียวอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลาเนาะ ปึ๊บ เอาไปใส่ในช่อง sup จะดีกว่านะครับ ช่อง sup ก็จะแสดงผลเรียกบอสเหมือนกัน แล้วก็จะได้ passive เหมือนกันเนาะ passive ก็คือเพิ่มคิริ 5%นะครับ เมื่อมีคนออก skill ไม่ว่าจะเป็นตัวเจริโก้เองหรือว่าเพื่อนๆเนาะ ปึ๊บ โหกระทืบใหญ่ โห ดันลอสเวนได้ปาด3นะครับ เป็นภัยพิบัติอย่างแท้จริงเนาะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ทีเดียวอาจจะจบ ปึ๊บคุเรส โอ้โห จบเลยนะครับ พี่ลอสเวนแบกตัวจริง โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะครบ 100% เลยไหม และจะเป็นบอสเทาเลยหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ เด้งขึ้นมา ปึ๊บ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  quest ขึ้นก่อน <laughs> quest ขึ้นก่อน โอเค 100% ปึ๊บบอสเทาโป้ง โอ้โห จุดเรียกบอสเทา 100%นะครับ ก็บอสเทาได้ออกมาเยยโฉมให้เราดูเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อีกดันหนึ่งนะครับ ว่าอีกดันหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเรียกบอสเทาจริงๆไหม แล้วผมจะสลับนะครับเดี๋ยวผมจะสลับเนาะ ผมจะสลับจากเจริโก้ฟ้านะครับ ไปใส่ให้เจริโก้เขียว SSR เนาะ ซึ่งเจริโก้ฟ้าคือตัวนี้นะครับ เนี่ยที่อยู่ข้างๆกันปึ๊บ เจริโก้ฟ้าคือตัวนี้ แล้วก็เจริโก้เขียวคืออีกตัวข้างๆกันนะครับปึ๊บ แต่ว่าผมได้ใส่ชุด costume เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคจำไว้นะครับเจริโก้เขียว และจะเอาไปใส่ในช่อง sup ด้วยนะครับ ว่าจะเรียกจริงไหมและเจริโก้ตัวที่ไม่ใช่เจริโก้ฟ้าเนี่ยจะเรียกไหมนะครับ ปึ๊บ ลงดันนี้เมืองที่2สลับนะครับ ไปไว้ช่อง sup แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจริโก้เขียวที่ใส่ชุด costume เจริโก้ฟ้าไว้นะครับ ต้องใส่ครบเซตนะ ต้องใส่ครบเซตนะครับ จะการันตีเรียกบอสเทา โอเค เจอแล้ว กดมาปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวตานี้นะครับ ก็ auto ไปเลยเหมือนเดิมเนาะเพราะไงเจริโก้เราก็ไม่ได้เอามาลงในทีมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องนั้นตีแค่เดียว <laughs> ฟาร์มช้า ฟาร์มช้านะครับ ปึ๊บ โอเค สำหรับเจริโก้ตัวนี้นะครับก็เป็นเจริโก้ที่ครบรอบอีเวนต์ขึ้นปีใหม่ของ Japan นะครับเป็นตัว limited และก็ต้องทำการสุ่มกาชาให้ได้เจ้าเจริโก้ฟ้าหรือดัสมันเขียวแล้วก็เบ็ดแดงนะครับจะได้ชุดมาเนาะชุดเนี่ยเอาไว้เรียกบอส 100% นะครับ เจ้าเจริโก้ฟ้าเรียกบอสเทาเจ้าดัสมันเขียวเรียกบอสกระต่ายนะครับและเบ็ดแดงเรียกบอสอ้วนแดงนะครับซึ่งตัวพวกนี้จะต้องมีชุดก่อนนะครับและเจ้าดาบกับทรงผมเนี่ยแต่ละตัวนะครับก็จะมีขายแยกเนาะชิ้นละ30เพชรนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวพอครบถึงปีใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเนาะหรืออาจจะเข้าก่อนเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยอิงจากเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็คือเข้าตอนปีใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan เนาะ โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับของเพื่อนแบกไปเนาะออก skill 1ครั้งนะครับก็เพิ่มคิริ 5% ไปเรื่อยๆโอ้โหเนี่ยติดคีบ่อยมากนะครับเพราะว่าเจโก้เพิ่มให้เรื่อยๆเนาะ 5% 5% นะครับ แต่ส่วนดัสลอสเวนเนี่ย <laughs> มันคีอยู่แล้วนะตัวมันโกงอยู่แล้วนะครับโอเค ยังไงก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวเรียกบอสแบบ 100% เนี่ยไปซื้อมานะไปซื้อเจ้าผมนะครับแล้วก็ดาบเนาะของแต่ละตัวนะครับหรือว่าเบ็ดเนี่ยไม่มีดาบเนาะก็ไปซื้อแค่ทรงผมนะครับก็ พยายามสุ่มให้ได้ตัวหลักๆคือให้ได้ตัวก่อนแล้วก็พวกนั้นนะไปซื้อเอานะครับชิ้นละ30เพชรโอเคจบไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจริโก้ช่อง sup และไม่ใช่เจริโก้ฟ้าเนี่ยจะเรียกบอสเทา 100% จริงไหม ปึ๊บเปิดกล่องมา 100% โอเค quest เด้งก่อน ปึ๊ดตุ้มโอเคบอสเทาออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ PVE ของเจริโก้ฟ้าก็ฝากไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับก็ ถือว่าดีนะไว้เรียกบอสเทา 100% นะครับขาดบอสไหนก็เรียกตัวนั้นเลยโอเค แล้วเราก็ตามมาอยู่ในช่วงท้ายคลิปของเจริโก้ฟ้านะครับสำหรับเจริโก้ฟ้าเนาะก็จะสรุปให้ฟังเช่นเดิมนะครับเหมือนดัสมันเขียวก็คือต้องมีเจริโก้ฟ้านะครับทำขึ้นเป็น UR นะครับจะได้ชุดขึ้นมาแล้วก็ไปซื้อนะครับทรงผมแล้วก็ดาบเนาะจะทำให้ได้เอฟเฟกต์เรียกบอสเทาแบบ 100% นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจริโก้ฟ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์และกดติดตามช่องทางแฟนเพจเนาะมีการไลฟ์สดเกม stream นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง7 บาปใช้ทุกวันเลยเนาะ ก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยเนาะสำหรับผมนะครับ Game Style Me และเจริโก้ฟ้านะครับก็ขอลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตามเนาะจะได้ดูตัวหน้าๆต่อไปนะครับเป็นอลิซาเบธแดงแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน ชุดอลิซาเบธแดงน่ารักกว่าเยอะ